มันลำบากอยู่นะลูกนะ ยุควิกฤตใหญ่แล้ว จริงๆมันจะล้างโลก ถ้าภาวนาไม่ถึงนี่มันก็จะกลับมาให้โลกร้ายกินอีกนะลูก ก็ให้ตั้งใจกัน ถ้าพูดถึงว่าเรามีเวลาไม่มาก ถ้ามันเป็นไปตามพุทธธรรมนายนี่ก็หนักอยู่นะลูก แต่ว่าเชื่อไหมเชื่อถ้าออกจากพระโอษฐ์แก้วนะ เพราะเราพ่อไม่ได้ฟังต่อพระพุทธเจ้าใช่ไหมนะลูก ถ้าพระพุทธเจ้าตรัสจริงก็คือเป็นพระธรรมแล้วนะเพราะเราก็ไม่ได้ฟังต่อพระพัก เราก็ไม่ได้ค้านนะ เราก็ไม่ได้เถียงใครนะแต่เราก็ฟังหูไว้หู เราเพียงแต่บอกว่าเราไม่ได้ฟังต่อพระพักพุทธเจ้า เมนพุทธวจนะนี่ เราก็ไม่ได้ค้านหมู่นะแต่เราก็บอกว่าเราไม่ได้ฟังต่อพระพุทธเจ้า นี่อาจจะผิดเพี้ยนไปเพราะ 2,500 กว่าปี จะรู้แน่ชัดได้ยังไงว่าพุทธวจนะนั้นเป็นของแท้เราก็เลยว่าอย่างนี้เขาก็เลยซัดเราวันนั้น อันนั้นเราไป อยู่ที่อะไรล่ะ อยู่ที่ถ้ำอินทนิน พระอาจารย์อะไรนะ ท่านอยู่นั่น พอเรานี่แหละก็เจ้าปอก็เลยไปคุยกันเรื่องธรรมะนี่แหละแต่พอไปถามไปอุปถากเราช่วงที่เรา ออก จากเสนาสนะป่า ที่บ้านใหม่ได้เจริญนั่นนะ พอเขาก็เป็นพระ อยู่ในวัดนั้นเขาก็ พระอาคันตุกะไปก็ต้องดูแลใช่ไหมล่ะเขาก็หาที่พักที่อะไรให้ นี่เราก็เลย พูดเรื่อง นี่แหละเรื่องธรรมะนี่แหละแต่นี้ท่านพระอาจารย์ รูปนั้นท่านก็เลยได้ยิน ท่านก็เป็นพระผู้เพียรสามากแล้วล่ะ ท่านก็เลยบอกว่า พุทธวจนะไม่ได้ว่าอย่างนั้นท่านว่าอย่างนี้ พอเราเอา ถ้าจะพูดถึงว่าพุทธวจนะก็อยู่ในใจเรานี่แหละเราก็เลยว่าอย่างนั้น พุทธเจ้าตรัสยังไงมันก็เหมือนกล้องในหูกล้องอยู่ในใจตลอด เราไม่ละเมิดสิกขาบทแม้แต่เล็กๆน้อยๆเราอ่อนน้อมถ่อมตนระลึกถึงพ่ออยู่ตลอดนั่นคือพุทธวจนะที่เป็นพุทธวจนะในใจเราก็เลยว่าอย่างนี้ อย่างนี้ ท่านก็เลยได้ยินท่านก็เลย ซัดเราเลยนั่นน่ะ ท่านไปไหนไม่ทราบนะหรือท่านจะสึกขาลาเพศหรือไงเราก็ไม่ได้ไปค้านท่านนะท่านก็ยกพุทธวจนะนั่นล่ะเราก็ไม่ได้ไปค้านธรรมหรอกแต่เราพูดให้พอฟัง เพราะว่าสิ่งที่เรารู้เราเห็น แล้วเราก็มีความเคารพแบบชนิดที่ฝังลึกเราว่างั้นนะ จึงเรียกว่าพุทธวจนะคือเหมือนกับตัดจากพระโอษฐ์แก้วกล้องอยู่ในหูอยู่ในใจของอาจารย์อยู่ตลอดเราก็เลยว่าอย่างนี้ในที่เราพักอยู่ที่กุฏิหลังนั้นแหละที่พาลูกไปดูนั่นแหละที่ถ้ำอินทนินนั่นแหละ ทีนี้ท่านก็เลยได้ยินไง ท่านก็เลยซัดเราเนี่ยเราก็ฟังตอนนั้นเราไม่พูดนะใช่ไหมก่อน เราก็ไม่โต้ตอบอะไรเราก็ฟังอย่างเดียวนะ ในเรามันนึกตึกตองดูเอาถ้าเราหลงตำรานี้ มันจะเป็นพุทธวจนะแท้หรือถ้าเราไม่มีความเคารพเทิดทูนนะลูกลองพิจารณาดูนะ แม้แต่บาลีกับอรรถกถานี่ก็ยังค้านกัน ระหว่างที่พระพุทธเจ้าออกบรรพชา ใช่ไหมล่ะพระพุทธเจ้าออกบรรพชาในบาลีบอกว่าออกซึ่งหน้า ปลงพระเกศาออกซึ่งหน้า พ่อแม่ ก็เลยร้องไห้ ผู้เป็น มเหสีก็ร้องไห้ ในวันที่ประสูตินี้อันเดียวกันอยู่นะ วันที่ประสูติพระราหุลนี่อันเดียวกันอยู่แต่ว่าตัวนี้เป็นการออกซึ่งหน้าในบาลีนี่นะ อย่างนั้นมันก็เลยค้านกันระหว่างบาลีกับอรรถกถาเราก็เลยว่าอย่างนี้ นั่นแล้วคุณจะเชื่ออะไรล่ะนั่นเชื่อที่พุทธวจนะแท้ในใจดีไหม นั่นปฏิบัติไปดูปฏิบัติดูแล้วมีความเชื่อความเลื่อมใสแน่สนิทในใจในทางมรรคทางผลทางมรรคทางผลเอาตอนนี้ซะอย่าเถียงกันดีกว่าเราเรียกว่าต่างคนก็เพิ่งเกิดเรายังไม่เกิดจนถึง 2,500 กว่าปีนะแต่เราก็ไม่ได้ค้านตำรานะแต่พระพุทธเจ้าก็บัญญัติไว้แล้วเรื่อง อย่าเชื่อเดี๋ยวอ้างตำราในกาลมสูตรเราก็เลยว่าอย่างนี้กาลมสูตรก็คือตำราเหมือนเดิมอีกนั่นแหละเราก็เลยว่าอย่างนั้นเนี่ยเราไม่เข้าไปค้านใครนะไม่เข้าไปเถียงใครนะแล้วแต่หมู่แต่ก็น่าจะพูดเนี่ยแต่เราพูดให้ฟังอย่างนี้เราก็เลยว่างั้น ช่วงที่เราอยู่ท่านวินทนิน ท่านอาจารย์ในเราก็ จำชื่อได้แต่เราก็ไม่เอ่ยหรอก จำชื่อได้ละ เดี๋ยวเราไม่เอ่ยเดี๋ยวก็จะว่าไปประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์อีกอันนี้เราก็ไม่ได้ประมาทนะ เราพูดถึงพุทธวจนะ ก็เลยเราพูดถึงเรื่องธรรมะนี่แหละว่าปอไปเอาน้ำเอาอะไรไปบูชาแล้วก็ไปกราบแล้วเราก็เลยพูดแล้วนั้นแล้วนี่สู่ฟัง ว่าอยู่ป่าอาจารย์อยู่ไหนว่าอย่างนี้นะ อ๋ออยู่ป่าตลอดตลอดตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541 ออกมานั่นแล้วว่างั้นบวชแล้วก็คือเข้าป่าเลยแล้วก็ไม่ได้อยู่กับหมู่กับพวก แต่นี่ก็มานี่ก็จำพรรษาอยู่เสนาสนะป่าอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์เราก็เลยว่างั้นล่ะออกพรรษาแล้วก็เลย หนีโยมมาแล้วก็พูดตรงๆอย่างนี้ล่ะ 2-3 วันพวก ตาบุญพวกนี้ก็ตามไปอีก พอพระรูปหนึ่งก็เห็นอีกนะแต่นี้แกตายแล้วเหรอพระรูปนั้น มันก็เลยว่าเราเนี่ยว่าพระรูปนี้ต้องพรรษาแค่นี้เพิ่งบวช ต้องเรียนเดรัจฉานวิชาใส่ญาติโยมจึงตามมาถึงหลายร้อยกิโลขนาดนี้มันว่าอย่างนี้นะ ปอก็เลย มากราบเอา อาจารย์มีความคิดยังไงโอ้ก็ช่างเขาเถอะ เราไม่ไปว่าใครนะแล้วจะใครจะว่าเรายังไงนี่เราไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอกเพราะเรามาพักอาศัยเพราะเรา เริ่มที่จะสุขภาพไม่ดีก็เลยว่าอย่างนั้นนะ นั่นเริ่มเขาที่เขากำลังจะหาเรื่องเรานั่นแหละพอออกมาแล้วนั่น เขาจะเผาบริขารอะไรเรานั่นแหละเราก็เลย เขาจะทำบุญกฐินตามพระวินัยนี่ บอกถึง เวลาออกพรรษาแล้วเนี่ยห้ามท่องเที่ยวไป ใน เทศกาลการกฐิน หรือท่องเที่ยวเพื่อหาลาภสักการะพระพุทธเจ้าปรับอาบัติ พอรู้แล้วว่าอีก7 วันนี้เราอยู่ที่ถ้ำอินทนินว่าอีก7 วันนี้เขาจะทำกฐิน เราก็เลยกราบลาครูจันหลั่น ครูจันหลั่นก็เลยถามว่าเป็นไงเอ้าผมไม่ ทำตามวินัยพ่อแม่ครูอาจารย์ก็รู้อยู่ไม่ต้องมาถามผมเราก็เลยว่างั้น เมื่อออกพรรษาแล้ว ถ้าจะเข้าสู่ธุดงค์อะไรก็ได้ นั่นแต่ว่าตามพระวินัยนี้เมื่อออกพรรษาแล้วนี่ ท่านไม่ให้สัญจรไปในวัดวาอารามอื่น ถ้าคิดว่าจะมีการสัญจรไปวัดวาอารามอื่นก็ให้มันหมดเขตการกฐิน นี่คือในพระวินัย อย่างนั้นถ้าพวกเธอ ยังไม่หมดเขตการกฐินออกพรรษาแล้ว เล่ร่อนไปหากินขนมวัดนั้นวัดนี้พระพุทธเจ้าปรับอาบัติ เราก็เลยว่างั้นแต่นี้ผมไม่ได้มาอย่างนั้น ผมไม่สบายผมก็เลยพักทีนี้เหลืออีก7 วันก็จะบุญกฐินผมขอโอกาสไปพักอยู่ที่ขุนห้วยแม่สอดก็เลยว่างี้นั่นเราก็เลยไปนั่นแหละ นั่น <coughs> ก็ให้เจ้าปอนี่มั่งไปส่งกลุ่มนี้แหละ เอารถอยู่ในวัดนั่นแหละรถเบนซ์ ของเก่าๆของหลวงตาบัว <laughs> สมัยสงเคราะห์โลกสมัยออกพระป่าช่วยชาติอย่างเงี้ยมีศูนย์รวมนะลูกนั่นมีรถเบนซ์รถอะไรเต็มอยู่นั่นนะสมัยก่อนนะรถเก่าๆนี่ของหลวงตาที่ไปจอดไว้เป็นสถานีวิทยุ ตอนนี้ไม่ก็ไม่ทราบนะว่าสถานีวิทยุตอนนั้นปิดหรือยังก็ไม่ทราบนะ เพราะไม่มีใครคุมก็คงจะปิดไปตามกาลนะมั้ง เพราะไปวันนั้นก็ปิดอยู่นะก็ไม่เห็นว่าใครไปคุมที่สถานีวิทยุของหลวงตาอยู่ที่เนี่ย วัด ธรรมอินทนินนี่นะ ก็เห็นเราไปวันนั้นเราก็ไปพักอยู่ที่กุฏิหลังนั้น ก็นั่นก็เป็นไอ้สถานีวิทยุก็ไม่เห็นว่าเปิดใช้นะ คงไม่มีใครดูแลไม่มีใครอันนั้นนะไม่มีโยมอุปถาก คงจะปิดไปตามกาลเวลาเนี่ย อันนี้ต้องมีโยมอุปถากนะลูกนะนี่ เนี่ยที่ว่าสถานีวิทยุนี่ ต้องมีผู้ดูแลนะไม่ใช่ว่าจะอันนี้หมดนะลูกนะคือเป็นจุดเป็นจุดไปนั่นน่ะ นั่นต้องมีผู้ดูแลนะลูกนะก็เหมือนที่ แม่จันอย่างนี้ของท่านพระอาจารย์สมบูรณ์นั่นอย่างนั้นน่ะ นั่นน่ะ มันก็ต้องมีผู้ดูแลแล้วก็มีโยมอุปถากดูแลใช้จ่ายปัจจัยในการที่จะดูแลรักษา แล้วก็ติดตั้งทำนองนี้ลูกต้องมี อุบาสกอุบาสิกาผู้ที่เหมือนกับบิณฑิกเศรษฐีมันพระนางวิสาขาดูแลนะลูกนะก็ไม่ใช่ว่าอย่างพระนี่จะขวนขวายกันด้วยอย่างเดียวเฮ้ยมันไม่ไหวนะลูกนะไม่ใช่ว่าน้อยๆจุดนะลูกนั่น หลายร้อยสถานีนะ ที่เป็นเครือข่าย อันนี้ต้องมีผู้ดูแลผู้ดูแลผู้ดูแลอย่างถ้ามีธนีนี่พอไปวันนั้นเราไปพักเอ้าแต่เราก็ไม่ถามนะพ่อก็ไม่ถาม พ่อก็ไปดูอยู่เอ้าไม่เห็นเปิดใช้เราก็เลยรถของประธานไปจอดไว้นั่นแหละที่หน้าสถานีวิทยุเนี่ยวันนั้นนะก็ไม่เห็นว่าเปิดใช้นะครูจันทร์หลังก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วพระก็อยู่ก็เป็นปกติก็ไม่ได้มีใครว่าอะไรนะตอนนั้นน่ะเขาก็เลยไม่ถามแล้วก็คือแล้วไปล่ะ อันนี้พูดถึง เรื่องพูดถึงพุทธวจนะพูดถึงหมู่คณะ ที่ก็ประมาท ที่ว่าเราพูดถึงว่าพุทธวจนะที่แท้ก็คือใจนี่แหละเราก็เลยว่างั้น ก็ธรรมะทั้งหลายก็รวมลงอยู่ที่ใจใจเมื่อมีความเคารพพระพุทธเจ้าแล้วก็เหมือนได้ฟังจากพระโอษฐ์แก้วอยู่ตลอดตลอดเรียกว่าพุทธวจนะที่ใจ หรือว่าคัมภีร์ใจมันก็ลงตัวนี้แหละเราก็ไม่ได้พูดมากสมัยก่อนเราก็พูดแค่นี้ละ ให้เจ้าปอฟัง อันนี้ท่านก็เลยได้ยินนั่นท่านก็เลยซัดเราเราก็ฟังนะเราก็ฟังด้วยความเคารพนะเราไม่ได้ไปกบเกียรติท่านนะท่านก็พูดตามความเป็นจริงพูดตามตำรานี่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ท่านก็ยกตำราขึ้นเราก็ฟังโอ้ตำราเป็นอย่างนี้เหรอเราก็ไม่ได้เรียนนี่ใช่ไหมล่ะเราเรียนตำราเดียวก็คือตำราใจนะถ้าเป็นพุทธวจนะก็เป็นพุทธวจนะที่ใจเราก็เลยว่าอย่างนั้น คือความเคารพ ที่มันฝังลึกกันถอนไม่ขึ้นมันอยู่ที่นั่นนะลูกนะ ลูกจะเข้าใจเองเมื่อลูกกับผู้ปฏิบัติปฏิบัติไปปฏิบัติไปด้วยความเคารพนี่มันไม่ได้ไปทางอื่นนะลูกนะ ถ้าว่าอิทธิบาทสี่มันสมบูรณ์บริบูรณ์คือมันจะลงที่ตรงใจตรงนั้นตรงนั้นเลย ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ย คือต้องมีความพอใจจริงๆลูกเข้าใจหรือยังมีความพอใจ นั่น ในสิ่งที่ตัวเองกระทำ คำว่าอิทธิบาทสี่นี้มันไม่ใช่ว่าแต่อยู่ในทางธรรมอย่างเดียวนะลูกนะทางโลกด้วย นั่น ถ้าพึงพอใจในทางโลกการร่ำเรียนหนังสือ ก็ขวัญขวายไม่ขี้เกียจขี้คร้าน นั่นถ้าพึงพอใจในทางโลกในการทำงานทางโลกจะทำรั้วทำสวนหรือทำอะไรก็ตามมันต้องเป็นความพึงพอใจของใครของมัน จะเป็นการเรียนใน พวกที่ว่าเป็นข้าราชการก็ต้องมีความพึงพอใจมีฉันทะความพึงพอใจอยู่แล้วไม่ใช่หรือนั่นอย่างนั้นอิทธิบาทสี่ถ้าไม่สมบูรณ์บริบูรณ์มันก็ไม่สำเร็จได้นะลูกนะอันนี้พูดตามความเป็นจริงนะ เมื่อมีความพึงพอใจก็ต้องมีความเพียรพยายาม นั่นจิตพิจารณาไตร่ตรองอยู่ตลอดตลอดนั่นแล้วก็ดูแลตลอดตลอดในสิ่งที่ตัวเองกระทำคือมันพิจารณาไตร่ตรองจิตต้องมีความมุ่งมั่นบากบั่นจริงๆมันจึงจะสำเร็จลุล่วงไปที่เรียกว่าอิทธิบาทสี่ นั่นผู้ที่จะร่ำเรียนเป็นเขาเรียกว่าในทางโลกร่ำเรียนที่บอกว่าเป็นด็อกเตอร์ก็ตามมันก็ต้องมี ความพึงพอใจที่เรียกว่าอิทธิบาทสี่ ต้องมีความเพียรพยายามไม่ต้องมีความพึงพอใจ อย่างนั้นก็ไม่ถึงเท่าเก่ามันนะลูกนะ อันนี้แต่ภาคปฏิบัติในทางด้านธรรมจิตภาวนานี่ ความพึงพอใจมันจะรวมลงที่ใจลงที่ใจตรงนั้นที่เป็นเรียกว่าคัมภีร์ใจ หรือครูบาอาจารย์เรียกว่าคัมภีร์สวงนี่คัมภีร์ใจตรงนั้นเมื่อมันเกิด มันจะเป็นพุทธวจนะไหลรวมลงไหลรวมลงที่นั่นเหมือนฟังจากพระโอษฐ์แก้วเหมือนพระพุทธเจ้า มองดูเราตลอดอย่างนี้นี่พูดให้ฟังตรงๆเลยนะพ่อจะเป็นอย่างนั้นนะแต่คนอื่นคนไกลเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะลูกนะนี่พูดให้ลูกหลานฟัง นี่ว่าคัมภีร์ใจพุทธวจนะใจมันเกิดมันเป็นอย่างนี้นะลูกนะหรือว่าเราเป็นลูกยอดกตัญญูก็แล้วแต่ใครจะคิดนะ นี่เราไม่เหมือนหมู่ได้ประการทั้งปวงหรือว่าเราเป็นลูกยอดกตัญญู ที่เวลาเราที่อยู่ทางโลกเราก็ไม่เคยว่าที่จะทำให้พ่อแม่เดือดร้อนหรือว่าลูกยอดกตัญญูในทางโลก ก็แสดงว่าอิทธิบาทสี่ความพึงพอใจเราทำมาแล้วตั้งแต่ในอดีตนั่น เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จเราจึงสำเร็จในปัจจุบัน นั่นสิ้นสงสัยในปัจจุบันเพราะอิทธิบาทสี่เราทำมาแล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นั่นขณะที่เรายังไม่ได้บรรพชานี่เราอยู่ทางโลกเราก็เป็นอิทธิบาทสี่ในความพึงพอใจในการดูแลพ่อแม่นั่น พึงพอใจในการอุปถัมภ์ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่พึงพอใจในการทำมาหาเลี้ยงชีพ ถ้าจะพูดถึงนะ พึงพอใจในอาชีพนี้แล้วก็ทำอาชีพนี้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์โดยที่อาชีพไม่ผิดตัวบทกฎหมายในทางโลก ถ้าผิดตัวบทกฎหมายเราไม่ทำเลยนะแปลกนะตัวนั่นแหละ นั่นถ้าว่าผิดตัวบทกฎหมายในทางธรรมไหม ตอนนั้นเรายังไม่ทราบเรายังไม่ศึกษา หาความรู้ ในการทำปาณาติบาตเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ด้วยความรักเคารพเทิดทูนในผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ต้องการให้พ่อแม่อยู่ดีกินดีนะพ่อเคยพูดให้ฟังหลายครั้งนะแต่มาทราบภายหลังอ้าวตอนนี้เราจะตกนรก แทนพ่อแม่ขอให้พ่อแม่อยู่อย่างผาสุกเย็นใจเถิดนู่นไปนู่นก็แสดงว่าอิทธิบาทสี่ เราทำมาอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่ในอดีตนะมันจึงไปอย่างนั้นมันก็หาทางออกของมันนั่นตอนนี้รู้ว่ามันผิดธรรมผิดวินัยผิดหลักคำสอนพระเจ้าก็หาทางออกหาทางออกเรื่อยๆหาทางออกเรื่อยผลสุดท้ายก็สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยศีลห้า นั่นแหละก็ซื้อตลอดแล้วตอนนี้ไม่ทำปาณาติบาตแล้วซื้อตลอดแล้ว ซื้อ แต่ขอ พ่อขอแม่เรื่องนี้นะเรื่องที่ว่าของที่มัน เป็นนี่แหละตัวเป็นๆนี่แหละ ก็ขอพ่อขอแม่นะขอนะลูกขอนะแต่พ่อแม่ก็ไม่พูดนะ แต่ท่านก็แอบเหมือนกันนะแอบไปบอกกับลูกคนอื่นนั่นนะแต่เราก็ไม่ทราบนะเรื่องของพวกนี้ก็ลูกคนอื่นมาพูดให้ฟัง เรานี่เราขอบอกว่าอย่าไปกินเถอะสงสารมัน พ่อกับแม่ก็เลิกซะเพราะว่าอาหารเราก็เต็มตู้อยู่ ลูกก็ซื้อมาให้ต้องการอะไรก็ซื้อมาให้ซื้อมาให้ยกเว้น ของที่มันยังมีชีวิต แต่ถ้าเป็นของสดเราก็ซื้อมาให้ อยู่ในตู้เย็นแต่ยกเว้นของที่มีชีวิตและเอามาฆ่า อันนี้ขอนี่ขอพ่อกับแม่พ่อแม่ไม่พูดนะพ่อแม่ก็เกรงใจเราก็ไม่พูดละเนี่ยแต่ท่านก็คงจะทนกับความหิวและความเปรตความผีที่มันจะติดในใจของท่านไม่ได้ท่านก็แอบไปกระซิบลูกคนโตและลูกคนรองต่อไปทำนองนี้แหละเราไม่ทราบเมื่อเราออกไปทำงานแล้วเนี่ย หลายวันเรากลับมา น้องๆหรือว่าพี่สาวพี่ชายพูดให้ฟังเราก็เล่าไปละเราก็ไม่พูด เราก็มีแต่มีความรู้สึกภายในว่าเปรตผีมันคงสถิตในใจของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่มันดึงลังให้ลงนรกอ้าวแล้วก็จะเป็นพยายามเพื่อจะดูแลพ่อแม่เท่าที่จะดูแลได้นั่นแหละ ก็เลยให้พ่อแม่ไปจังหันจังหันตลอดนี่เราก็เป็นคนทำอาหารเองนะนี่ไม่ใช่ว่าพ่อแม่เป็นคนทำนะลูกนะ จะเป็นทอดปลาจะเป็นอาหารอะไรนี่เฮ้ยเราเก่งนะเราเป็นกุ๊กเก่านะลูกต้องเข้าใจด้วยนะ เราทำอาหารให้พ่อให้แม่นี่ตลอดตลอดพ่อ ถือน้ำนะ แม่ก็ถือสำรับที่มันเบาพ่อก็ถือสำรับที่มันหนัก ก็เดินไปก็วัดกับบ้านมันก็ไม่ไกลกันใช่ไหมก็เดินไปนั่นกิโลกว่าๆหรือ2 กิโลนั่น1 กิโลเข็นนั่นก็ประมาณกิโลกว่าๆนี่นะ ให้พ่อแม่เดินออกกำลังกายก็เดินไปนี่แหละลัดไปนั่นมันจะเดินไปตามถนนก็ลัดไปก็ลัดเสหน้าวัดมันก็ไม่ได้ไกลอะไรใช่ไหมล่ะมันก็มีทางลัดไปที่บ้านพี่น้องมงจากนาญาตินั่นแหละ ก็แสดงว่าอิทธิบาทสี่ตอนนี้เราทำสมบูรณ์บริบูรณ์ เราจึงเป็นพุทธวจนะเกิดขึ้นในใจของเราเหมือนกับได้ยินได้ฟังอยู่ตลอดนั่นนี่พ่อพูดตรงๆนะ เหมือนได้ยินได้ฟัง ในขณะที่เราอยู่ป่า เหมือนได้ยินได้ฟังพ่อพูดตลอด เหมือนกับเห็นสาย พระเนตรหรือสายตาของพระองค์ดูเราตลอดดูเราตลอดเนี่ย เหมือนไม่ห่างอาจจะผิดอาบัตินี่จะเหยียบย่ำหรือจะไปขี้ไปเยี่ยวหรือจะเดินไปเอาไม้แห้งไม้อะไรก็เหมือนท่านมองว่าห่างสายตานะเป็นทำนองนี้แหละไม่มีที่รับที่แจ้งเลยเรานี่ก็แสดงว่าเราทำมาสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยอิทธิบาทสี่พูดถึงความสำเร็จในลูกเนี่ยนะพูดถึงความสำเร็จอย่างนั้นพุทธวจนะมันก็เลยเข้าลงที่ใจลงที่ใจลงที่ใจนั่นแหละอย่างนั้นเวลา หมู่ถามเราก็เลยพูดให้ฟัง เราไม่ได้ไปเรียนนะเราว่าอย่างนั้นนะเรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องอะไรนี่ในช่วงนั้นเราไม่ได้เปิดเลยนะเราพูดตรงๆนะว่างั้นนะ เรามาเข้าใจในภายหลังในขณะที่หมู่คณะให้หนังสือแค่นั้นแหละเราเลยว่าอย่างนั้นแต่เรื่องของพวกนั้นเราไม่ได้ไปเรียนนะ เหมือนกับพุทธวจนะเกิดในใจตลอด เหมือนกับได้ฟังจากพระโอษฐ์แกอันนี้ผิดนะลูกนะอันนี้ถูกนะทำนองนี้แหละ มรรคนี่ในการเดินนี่ถูกนะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ศีลที่ถูกต้องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำนองนี้แหละมันไม่มีตำราภายนอกเข้ามามีแต่พุทธวจนะอยู่ภายในใจตลอดภายในใจตลอดคือรวมลงที่ใจคือพุทธวจนะคือพุทโธ พุทโธที่ใจตรงนั้นพุทธะ คือพุทธวจนะพุทโธคือพุทธวจนะลงที่ใจลงที่ใจลงที่ผู้รู้นี่คือพุทธวจนะ เราก็เลยพูดอย่างนี้ให้ปอฟังนี่ท่านมินทนิน ท่านก็เลยได้ยินท่านก็เลยซัดเรานั่นแหละแล้วก็ยกปั๊บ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 ท่านยกขึ้นเลยนะพุทธวจนะอย่างนี้อย่างนี้ขึ้นนะแต่ก็ท่านเรียนนี่นะแล้วก็ฟังเราก็ไม่ได้ค้านนะ เราไม่ได้ค้านตำรานี่ ก็ท่านเรียนไปอย่างนั้น เราเรียนในทางจิตภาวนานี่เราเรียนทางใจของเรานี่เราเป็นอย่างนี้เรารู้อย่างนี้ของเราเราก็ไม่ได้ประคานท่านนี่ถ้าท่านค้านเราก็แสดงว่าท่านเป็นพุทธวจนะปลอม รู้เข้าใจหรือยังตอนนี้นะถ้าพุทธวจนะเทศจะไม่ค้านกันนะ อันอีกหนึ่งตำราอย่าเชื่อหรืออ้างตำราแห่งการละมสูตรนั่นเชื่อไม่ได้ ฟังหูไว้หูคือศึกษาความรู้ดูแล้วก็นำมาเพื่อปฏิบัติมันจึงได้นะลูกนะไม่งั้นมรรคผลปฏิพานไม่เกิดนะหลงในตำรามรรคผลปฏิพานไม่เกิดหลงในภาคปฏิบัติมรรคผลพระนิพพานก็ไม่เกิดนานี่นะ มันต้องไม่หลงทั้งสองด้านพอพุทธวจนะเกิดแล้วในใจจะไม่หลงนะลูกนะเหมือนกับเตือนสติตลอดอันนี้หลักธรรมหลักวินัยศีลนี่สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ได้ด่างพร้อย ถ้าจะพูดถึงเรื่องมรรคแปดศีลสมาธิปัญญานี่ จะเป็นพุทธวจนะในตำราหรือพุทธวจนะในภาคปฏิบัติอันนี้สมบูรณ์เราไม่ค้านนะ ถูกต้องหมดสติปัฏฐานสี่ถูกต้องหมดเลยกายเวทนาจิตธรรมถูกต้องหมดนะ องค์ตรัสรู้นี่ถูกต้องหมดเลยนะ ถ้าพูดถึงตามตำรานะลูกนะ คือถูกต้องหมดเลยอันนี้ไม่ค้านค้านไม่ได้แต่พระสูตรอื่นเราค้านถ้าจะพูดถึงค้านนะ แต่เราก็ไม่ได้ไปค้านที่บอกว่าเขาพูดมาเราค้านเราเข้าอย่างนี้เราไม่ได้ค้านนะลูกนะ แต่พูดถึงว่ามันค้านในใจนี่แหละ ที่พระสูตรต่างๆนี่บางทีมันก็ค้านมันก็ค้านมันก็ชนิดที่บอกว่าไม่ฟังเลยทำนองนี้แหละใครเขียน ถ้าผู้มีกิเลสเขียนเป็นอีกอย่างนะ ผู้สิ้นกิเลสเขียนเป็นอีกอย่างเนี่ย เป็นอีกอย่างคนละอย่างแต่ถ้าผู้ที่สิ้นกิเลสที่ไม่แตกฉานล่ะ เนี่ย ผู้ที่สิ้นกิเลสไม่ได้แตกฉานล่ะ แต่ผู้ที่กิเลสแตกฉานเนี่ยเป็นคนละอย่างอีกนั่นการเขียนก็คนละอย่างนี่ฟังหูไว้หูนะลูกนะ เวลาที่ครูบาอาจารย์เทศน์ก็เราก็ฟัง ท่านสิ้นอาสวะ หรือยังไม่สิ้นก็แล้วแต่เราไม่ก็ไปก้าวก่ายตอนนั้น เพราะว่า ท่านพูดเป็นสมมุติทั้งหมด ครูบาอาจารย์จะสิ้นอาสวะหรือไม่สิ้นอาสวะ เวลาพูดออกมาเป็นสมมุติทั้งหมด แม้แต่พระพุทธเจ้า พ่อเราแม่เรานี่ 84,000 กันเป็นสมมุติทั้งหมดนี่ ดูที่นั่นพุทธวจนะมันเกิดแล้วในใจเป็นอย่างนั้น ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ อย่าจะบอกว่า พุทธวจนะอยู่ในตัวหนังสือ อย่างนั้นมันก็เถียงกันไม่มีวันที่จะจบจะสิ้นนาลูกนะ พระอริยบุคคลท่านจะใช้สมมุติสอนจนถึงวันที่ท่านดับขันธ์เข้าสู่มหาปรินิพพาน พระพุทธเจ้าก็ใช้สมมุติสอนในเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องโสดาทิจิตาคาอนาคาและอรหันต์ที่จะเป็นพุทธวจนะออกจากพระโอษฐ์แก้วหรือยังไงก็ตามนั่นก็เป็นสมมุตินะลูกนะจะเถียงกันนะ ใช้สมมุติให้เป็นประโยชน์นะ นั่นแหละเพราะว่ามรรคผลปรินิพพานไม่ได้อยู่ที่ตัวหนังสือโสดาที่แท้ไม่ได้อยู่ที่พุทธวจนะในตัวหนังสือสกิทาคานาคาและอรหันต์ก็เช่นเดียวกันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจที่รู้ในการละในการวางวางขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงและสูงสุดโน่น ตัววางตัวนั้นมันไม่มีคำพูดขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ พุทธวจนะเป็นคำพูด นั่นตัววางที่แท้ไม่มีคำพูด ถ้าไม่เข้าใจเรื่องธรรมะมันก็หลงในธรรมะนะ นั่นแหละอิทธิบาทสี่ถ้ายังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ที่สั่งสมบรมบารมีมามันไม่แตกฉานในสมมุติ คือรู้วิมุตติแต่มันไม่แตกฉานในสมมุติคือเทศไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ลูกเข้าใจหรือยัง นั่นเทศแล้วมันไม่เข้าใจนั่นผู้ที่แตกฉานแห่งสมมุติ ผู้นั้นก็จะเข้าใจเอง แต่ผู้ที่ไม่แตกฉานในสมมุติผู้นั้นก็ไม่เข้าใจนะลูกนะ คือวิมุตติหลุดพ้นไปแล้ว มันก็รู้เฉพาะตรงนั้น แต่มันไม่ได้แตกฉานในสมมุติที่เอาตัวรู้ที่ไม่มีคำพูดออกมาพูดเป็นสมมุติลูกเข้าใจหรือยัง นี่จะไปเถียงกันเรื่องคัมภีร์ใบลานหลวงปู่ก็ฟังเฉยๆนะ หลวงปู่ไม่ได้เถียงใครนะแต่ถ้ามันค้านมันก็ค้านในใจของมัน นั่นเดี๋ยวจะบอกว่าพระสูตรนี้บัญญัติว่าอย่างนั้นพระสูตรนี้บัญญัติว่าอย่างนั้น ใช่ในพระสูตรในตำราแต่ หลวงปู่ไม่ได้ฟังต่อพระพัก เราจึงยกกาลามสูตรขึ้นขวางปั๊บนั่นแหละอย่าเชื่อเรื่องตำรา อ้าวก็กาลามสูตรก็เป็นตำราใช่แต่ก็ไม่ได้ฟังต่อพระพักอีก อย่างนี้พระสารีบุตร ก็จะวางเป็นอุเบกขาจิตเลย <laughs> ดูสิ นั่นแหละอ้าวเวลาพระพุทธเจ้าถามนี่พระสารีบุตรนี่ไม่ได้ไปยึดตรงไหนนะ สารีบุตรทำไมเธอจึงหน้าตาผุดผ่อง ผิวพรรณเปล่งปลั่งหน้าตาผ่องใส สว่างไสว อยู่ตลอดตลอดเธอเอาอะไรเป็นอารมณ์พระสารีบุตรเอาความว่างเป็นอารมณ์ ไม่ยึดพุทธวจนะที่เป็นบทเป็นบาทแห่งภายนอกเลยเอาความว่างเป็นอารมณ์ ดูสิพระสารีบุตรเอาความว่างเป็นอารมณ์ เนี่ยอย่างนั้นหลวงปู่ดูลอตุโลนี่ อ่านพระไตรปิฎกจบใน3 เดือนไตรมาส ไม่มีข้อธรรมะบทบาทใดที่กินใจหลวงปู่ดูลอตุโลเลย มีธรรมะบทบาทเดียวที่ เอาความว่างเป็นอารมณ์เท่านั้น เป็นบทบาทที่กินใจของหลวงปู่ดูลอตุโลดูที่นั่นเราพิจารณาแต่ตองปั๊บเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรดีท่านว่าอย่างนี้ เราไปศึกษาหาความรู้ ในการเทศขององค์ท่าน ท่านบอกว่าก็3 เดือนไตรมาสนี้เราจะอ่านพระไตรปิฎกให้จบ3 เดือนไตรมาสก็อ้าววันอาสาฬหบูชายัง วันภาวนาเข้าพรรษาหยิบพระไตรปิฎกเลยท่านก็อ่านอย่างนั้นแหละ3 เดือนไตรมาส100 เล่มอ่านจบปั๊บ ไม่เห็นมีอะไรดีท่านว่าอย่างนั้น ไม่เห็นอะไรที่เป็นสาระแก่นสาร มีบทบาทเดียวที่เรา ว่ามีสาระแก่นสารคือเอาความว่างเป็นอารมณ์ <laughs> ดูสิหลวงปู่ดูลอตุโลคือไม่ได้สนใจเลยแค่ว่าอ่านพระไตรปิฎกจบลงนั่นแหละบ่100 เล่มนั่นไม่สนใจไปสนใจที่ โดยที่ไม่ยึดไม่ถืออะไรเอาความว่างเป็นอารมณ์ โอ้นั่นแหละลูกนั่นนี่หลวงปู่ดูลอตุโลจึงเอาผู้รู้อยู่ตลอดผู้รู้อยู่ตลอดนั่นแหละเอาผู้รู้ ผู้รู้เป็นอารมณ์ผู้รู้แห่งความว่างเป็นอารมณ์ผู้รู้นี่ก็ยังไม่ว่างนะ ความว่างนี้เป็นว่างแบบเหนือผู้รู้รู้เข้าใจหรือยัง เอาผู้รู้เป็นอารมณ์ก็ต่างหากนะเอาความว่างเป็นอารมณ์ก็ต่างหากนะ ผู้รู้เป็นอารมณ์เฉยๆมันก็ยังไม่ว่าง เอาความว่างเป็นอารมณ์ความว่างเป็นอารมณ์ตัวนั้นมันเหนือผู้รู้อีก ถ้าปฏิบัติไม่ถึงก็สอนกันไม่ได้นะลูกนะอันนี้พูดให้ลูกหลานฟังไงพูดถึงพุทธวจนะพูดถึงพระสูตรต่างๆอย่าถกเถียงกันดีกว่า แต่ก็ให้เอาสมมุติในพระสูตรนั้นมาเรียบเรียบเคียงเคียงในการเทศ ผู้ที่ฟังธรรมเป็นไม่ได้ยึดพระสูตรผู้ที่ฟังธรรมเป็นยึดการเทศเป็นอารมณ์แห่งพระกรรมฐาน นั่น ในพระสูตรต่างๆนั้น มันก็ต่อกันมา 2,500 กว่าปี มีการเผาทิ้งไปบ้างมีการจดจำ กันต่อมาบ้าง และจะรู้ได้ยังไง ว่าออกจากพระโอษฐ์แก้วที่เป็นพุทธวจนะ เนี่ยฟังมันสมเหตุสมผลนะลูกนะ เราก็วกเข้ามาที่พุทธวจนะใจสร้าง ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำรู้อยู่ในตัวในตนอยู่ในใจนี่แหละลูกนั่นอย่าไปไหนมาไหนเลยจิตนั่นคืออย่าให้จิตมันไปไหนมาไหนอย่าให้ไปยุ่งเหยิงในพระสูตรนั้นพระสูตรนี้อย่าให้ไปยุ่งเหยิงในคนนั้นคนนี้ยุ่งเหยิงในการเทศของครูบาอาจารย์ให้มันวกเข้ามาอยู่ที่ใจตัวนั้นคัมภีร์ใจให้มันเกิดอยู่ตลอดยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำพิจารณาใจอยู่อย่างนั้นพิจารณาว่าเดี๋ยวนี้มันละความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะได้หรือยังฟังเทศเขาฟังอยู่ที่ใจตัวนั้นน่ะหูจะเพียงรับฟังให้มันลงอยู่ที่ใจลงอยู่ที่ใจตัวนั้นนั่นแหละ เขาเรียกว่าพุทธวจนะเกิดในใจแล้วนั่นมรรคผลปณิพานเกิดนะลูกนะไม่งั้นมันไม่เกิดนะพูดลูกหลานฟังเห็นถกเถียงกันเรื่องพระสูตรเห็นถกเถียงกันเรื่องพุทธวจนะเราก็เลยเลิกถึงที่เราอยู่ถ้ำอินทนิน เราไม่ได้ไปสนใจกับสิ่งนี้แต่พุทธวจนะใจคือพุทธะเกิดแล้วในใจพุทธะพุทโธเกิดแล้วในใจนี้ลูกจะไม่สนใจคัมภีร์ภายนอกเลย ไม่สนใจพุทธวจนะภายนอกที่อยู่ในตำราเลยเพราะเป็นสมมุติเอาพุทธวจนะแท้ที่เกิดในใจนี่แหละนั่นอยู่ตลอดเวลายืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำลูกก็จะเข้าใจเหมือนกับมีพระพุทธเจ้าดูแลเราอยู่ตลอดตลอดตลอด นั่นเมื่อมีพุทธเจ้าดูแลอยู่ตลอดลูกไม่ต้องไปคิดเลยว่าเราจะเสื่อมจากธรรม นั่นและเราจะหลงโลกหลงทางไม่มีอะพุทธเจ้าเตือนสติตลอดตลอดนั่นแหละคือธรรมคือวินัยคือพุทธวจนะแท้อ่ะขอโมทนาลูกสาธุ